สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวมาม่าถ้วยร้อนนะครับ นี่ มาถ้วยร้อนรสหม่าล่า
มาล่า
ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ เป็นรสหม่าล่านะครับ มันสะดวกสบายมากเลยนะครับ สมมุติเราขึ้นป่าไป เราลืมเอาไฟแช็กมาแล้วก็นะครับ มีน้ำขวดเดียวก็
คือปกติมาม่าทั่วไปเราต้องต้มน้ำร้อนใช่ไหมลูก
ครับแต่นี้เอาน้ำ
แล้วเราก็เอาน้ำร้อนใส่เข้าไปใช่ไหม
ธรรมดามาเทใส่ได้เลยครับ แล้วก็เอามาม่าใส่เข้าไป มันก็จะร้อนเองเลยครับ
ไฟให้ฟันมันขึ้น
ใช่
เราใส่น้ำเปล่าธรรมดาเลยใช่ไหมที่ไม่ร้อนใช่ไหม
เรา ใช่ ใช่ครับเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลย
ใช่
เดี๋ยวเรามาลอง
แล้วมันจะร้อนยังไงล่ะลูก
มันมีถุงอะไรไม่รู้ครับ
มันมี เป็นแผ่น
เดี๋ยวเราแกะมาให้ดูเลยครับ
สีขาว
ให้ผมแกะช่วยแกะ
นี่ค่ะ
แล้ว มาม่ามันจะสุกเหรอลูก
สุกครับ นี่มีรู
แน่นะ
นี่รู
แน่
แน่ค่ะ
มีรูด้วยครับ เป็นรูระบายอากาศ นี่มาม่าถ้วยร้อน
เปิด นะคะเป็นพลาสติก
เปิดให้ดูเลยว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็น
ไหนมันมีอะไรมั่งลูกข้างในบอกท่านผู้ชมหน่อย
มีช้อน
ช้อนเอ้ยไม่ใช่ช้อนส้อม
แล้วก็มี ผง แล้วก็มีเส้นมาม่านะครับ
นี่มีเส้นมาม่า
เขาซีลมาให้แล้ว เราเอาออกมาดู เนี่ยครับตัวเนี่ยที่มันจะทำให้ร้อนนะครับ
เนี่ยค่ะ แล้วก็แกะพลาสติกออกไป
เอ้ยกลับด้าน เอามาแกะ มันต้องแกะก่อนนะครับ สีขาวๆนะครับแล้วมันก็มีอะไรข้างในไม่รู้เป็นผงนะครับ
สีขาวค่ะ พอต้มเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบบวมๆอุ่นๆ
ใช่ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็แกะมาม่า
แกะมาม่าแล้วก็เอา ต้องเอาอันนี้เข้าไปด้วยนะคะ
มันเป็นรส
มาม่าเป็นรสอะไรครับ
หม่าล่าครับ มีกลิ่นหม่าล่าด้วย อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็น
เป็นเห็ดเหรอเป็นเห็ด
เห็ด ไปเลย
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
แล้วก็ลืมใส่น้ำนะครับ ถ้าไม่ใส่น้ำมันจะ เราใส่ผงเข้าไปก่อนเลยนะครับ ใส่หมดเลยไหม
หมดเลย
เฮ้ย ผงพริก
หอม โอ้เยอะ
ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวมันเผ็ดเดี๋ยวเผ็ด
แค่นี้พอเดี๋ยวเผ็ด
เดี๋ยวกินไม่ได้
แกะเตรียม ระวังนะ
เทลงไป ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝา
ก็ปิด
เอ้ย เราลืมใส่ในนี้
ฟ้าฟ้า
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ร้อนไหม
บนเดือดปุดๆเลย เราก็รอสักพักนะครับ เรามาเคลียร์โต๊ะ
เช็ดโต๊ะ
มันกำลังเดือดปุดๆอยู่เลยนะครับ
ใช่เป็นน้ำเสียงน้ำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
รอ นะห้ามไปจับมันนะครับ ถ้าจับมันจะร้อนฉี่เลยนะครับ
ใช่
นี่ รออีกสักพักนะครับ หิวแล้วครับ
เริ่มได้กลิ่นเริ่มหิวแล้วค่ะไม่รู้ว่ามัน
หอมยังลูกเริ่มหอมยังกลิ่นเริ่มออกมายัง
หอมเริ่มออกมาแล้วค่ะ น้ำฟุดๆเลย
หอมมากเลยลูก
เริ่ม
กลิ่นออกยังครับโยก
กิน ออกแล้วครับ มันหอม
เอามีช้อนกับซ่อมอันนี้เอาไปช้อนจะตักได้ตักได้แต่ เริ่มกลิ่นหอมค่อยๆออกมาแล้ว
มีกลิ่นของหม่าล่านะครับ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าผงหม่าล่า
ผงหมาล่า
หอม
ผงหมาล่ามันทำมาจากหมา
ผงหม่าล่า
ไม่ใช่ลูกไม่ได้ทำมาจากหมาลูกเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิด
หมา มันคือหมา ไม่ใช่หมา หมาหมา
หมามันคือหมาไม่ใช่หมาลูก
หมา หมาล่า
<laughs> มันคือ หมาล่าไม่ใช่หมานะ
<laughs>
ตอนนี้ก็เราก็ได้ต้มมาสักพักนึงแล้วนะ
เหมือนมีฟันออกมา
ต้มมา
มันมีฟัน
ประมาณ 3 นาทีแล้วนะ
นี่ไงฟันแต่มันมองไม่เห็น ใช่มันมีฟันด้วย
โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ชิมกันเลยนะ
ครับ เรามา
ปิดเลย
น่ากินมากเลยน้องหญิงน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะเห็นพริก
เดี๋ยวให้น้องหญิงชิมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะแล้วก็บอกท่านผู้ชมว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เชฟ
ซ่อมหน่อยครับ
เนี่ยให้ชิมก่อนเลย
น้ำแดงมากเลย
โอ้น้ำแดงมากเลย
คงจะแซ่บนะ
คงจะแซ่บพริกก็ดูน่าจะแซ่บแล้ว
มาเลย มีความเปรี้ยวเผ็ด เปล่าก่อนนะ
เส้นน้อยๆจะได้ไม่หลอก
เล่นยังมีความกรอบนะครับ
เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เหมือนต้มยำเลย เหมือนต้มยำเลยต้มยำรสหม่าล่า โอ้ย จะมาลองชิม ลองซดน้ำหน่อย ซดน้ำมันไม่ได้ครับมันร้อนอยู่ อร่อย
ยังร้อนอยู่เลย ดูไอความร้อนดิลูก โยกหยิบน้ำให้น้องหญิงหน่อย <laughs> หญิงเริ่มเผ็ดแล้ว หญิงเริ่มเผ็ดแล้วหญิงเริ่ม
เดือด
เผ็ดกันแล้วใช่ไหมลูก รสชาติเป็นไงครับลูก
อร่อยครับ
บอกท่านผู้ชมหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย เอ้ยเราอยากกินเห็ดเรามาลองชิมมันนี้ เห็ดหูหนู
ขอกินก่อน
ชิม กรอบกรอบเห็ดหูหนู ทั้งเผ็ดทั้งร้อน โอ้ เหมือนมาม่าเกาหลีเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ